ยังอยู่ในเรื่องของน้ำนะคะสำหรับโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่าเชียดที่ที่จังหวัดพัทลุงค่ะก็มีการเตรียมที่จะปรับปรุงระบบการส่งน้ำและเพิ่มพื้นที่การระบายน้ำให้สอดรับกับโครงการอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เป็นแหล่งน้ำต้นทุนนะคะเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้งและปัญหาน้ำท่วมขังในช่วงฤดูฝนค่ะ
น้ำเป็นตัวหลัก นะการทำเกษตรถ้าไม่มีน้ำเราอยู่ไม่ได้เหมือนทั้งไอ้พ่อหลวงของเราที่บอกว่า แต่ถ้ามีน้ำไม่มีไฟฟ้าเราอยู่ได้เนี่ยของลุงใจ เข้าทางพอดีเลย
ลุงใจเกษตรกรในพื้นที่หมู่ที่สอง ตำบลฝาละมี อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง ได้สะท้อนความคิดที่มองว่าน้ำคือส่วนที่สำคัญของการทำภาคการเกษตร ลุงใจได้วางแผนทำเกษตรแบบผสมผสานบนเนื้อที่ สิบสอง ไร่ ทั้งสวนยางพารา ปลูกพืชผสมผสาน และการขุดสระน้ำเพื่อเก็บกักน้ำและเลี้ยงปลา ลุงใจบอกว่าหากไม่มีน้ำก็ทำการเกษตรไม่ได้ แต่ที่ผ่านมาสวนของลุงใจแทบจะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำมานานหลายปีแล้ว นับตั้งแต่มีโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่าเชียดของกรมชลประทาน
ปลูกพืชผสมผสาน หลายอย่าง มีกระท้อนลองกองเหาะทุเรียนนะรวมหลายๆอย่าง รักษาให้มันเจริญเติบโตดูแลมันจะไม่เหมือนกันให้ปุ๋ยให้น้ำ เอาน้ำชลประทานมาก็ได้เก็บไว้ในสระน้ำเนี้ยเรารองรับไปแล้วถ้าเราไม่มีน้ำมาช่วยเติม ให้ เราจะใช้ไม่พอช่วงเล้งมันจะขาดไปเลยนะครับเพราะว่าตอนเล้งมันเล้งจัดเลยนะ
โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่าเชียดกรมชลประทาน ซึ่งหัวงานและระบบการส่งน้ำตั้งอยู่ที่ตำบลโคกสัก อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง และนับตั้งแต่การก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน นับเป็นเวลา ห้าสิบ กว่าปีแล้ว ที่ระบบการส่งน้ำได้ใช้งานมาอย่างต่อเนื่อง สภาพอาจชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ดังนั้นกรมชลประทานจึงดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมองค์ประกอบโครงการให้ใช้งานได้ตามวัตถุประสงค์สอดรับกับแหล่งน้ำต้นทุนจากโครงการอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่สามารถจุน้ำได้ถึง สามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร กระจายน้ำเข้าสู่ระบบส่งน้ำในพื้นที่จำนวน แปด สาย ครอบคลุม ห้า อำเภอในจังหวัดพัทลุง ได้แก่อำเภอเขาชัยสน อำเภอบางแก้ว อำเภอตะโหมด อำเภอป่าบอน และอำเภอปากพยูน โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กรมชลประทานได้ดำเนินการศึกษาระบบของโครงการ และการใช้ประโยชน์ของโครงการในพื้นที่ใหม่ทั้งหมด ทั้งการปรับปรุงระบบส่งน้ำ และการปรับปรุงระบบระบายน้ำ
สภาพการใช้พื้นที่ เปลี่ยนแปลงไป จากจากเดิมที่เป็นนาข้าวเกือบแสนไร่ เหลือนาข้าวเนี่ยประมาณ ห้าหกพันไร่ ฉะนั้นระบบส่งน้ำที่มีอยู่เดิมสร้างมาใช้งานจนถึงปัจจุบันเนี่ยห้าสิบกว่าปี ทางกรมชลประทานก็เห็นว่า มันควรจะมีการปรับปรุงโครงการเพื่อให้สอดรับกับ กับการที่เราได้มีแหล่งน้ำต้นทุนคืออ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ย ก็เลย ได้ทำการศึกษา ระบบระบบทั้งหมดของโครงการใหม่ศึกษาการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ใหม่ว่า ว่าจะให้สอดรับสอดคล้องกับการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ยังไง
ทั้งนี้คาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่าเชียดจะได้รับงบประมาณและเริ่มดำเนินการปรับปรุงระบบส่งน้ำและการกระจายน้ำซึ่งหากการปรับปรุงครั้งนี้แล้วเสร็จประชาชนจะสามารถใช้น้ำได้อย่างทั่วถึงมากขึ้นลดปัญหาขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้งนอกจากนี้ยังช่วยลดปัญหาน้ำท่วมขังช่วงฤดูฝนด้วยระบบระบายน้ำที่มีความคล่องตัวรวมถึงการดึงกลุ่มผู้ใช้น้ำเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ
พอเราเราเราได้รับ คูส่งน้ำตัวนี้ขึ้นมาใหม่ ทำให้การระบายน้ำมันมันมันคล่องตัวขึ้น สวนยางก็สามารถระบายน้ำไม่ให้ขังได้ ชาวชาวบ้านที่ทำนาก็ก็สามารถ ดึงน้ำเข้าไปทำนาได้พอเราใช้น้ำ เสร็จก็สามารถถ่ายลงลงคูน้ำตัวนี้ได้ความคล่องตัวประโยชน์ของชาวบ้าน ผมถือว่าตรงนี้มันมันมันดีมาก
โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่าเชียดกรมชลประทานได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการปรับปรุงโครงการเพื่อให้โครงการสามารถส่งน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพตอบสนองความต้องการน้ำส่งเสริมการบริหารจัดการน้ำอย่างมีส่วนร่วมและเป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำทั้งเรื่องการอุปโภคบริโภคและภาคการเกษตร สุริยานกแก้วถ่ายภาพฟาริดารอดกุบทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดพัทลุง